สวัสดีค่ะ เตยค่ะ Find Yourself นะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ มีคนถามเตยเข้ามาค่ะว่าเตยจะมีทำคลิปเกี่ยวกับปมเรื่องการงานออกมาบ้างไหมอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆ เตยจะมีเอาไลน์เอาไว้บ้างแล้วว่าเตยจะทำเรื่องอะไร บ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอดีมีคนถามเข้ามา เตยก็เลยยกเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรในชีวิตของคนเรานะคะ สาเหตุหลักๆมันก็จะมาจากประสบการณ์ในอดีต หรือเกิดจากปม เรียกว่ามันเป็นต้นตอของสาเหตุในหลายๆเรื่องนะคะ ที่ทำให้เราแสดง พฤติกรรมอะไรออกมานะคะ ฟังดูเหมือนว่าจะไปไม่พ้นเรื่องนี้จริงๆ แต่มันเป็นข้อเท็จจริงนะคะ ทีนี้เราจะมาคุยกันก่อนว่าปัญหามันมาจากตรงไหน เชื่อไหมคะว่าเตยก็เป็นคนหนึ่งนะที่เหนื่อยกับการทำงานมากๆเลย จริงๆค่ะ จะเรียกว่าอะไรดี เรียกว่า เจ็บมาเยอะเหมือนกัน ใช้คำนี้ดีกว่า แต่เตยเป็นมนุษย์ที่แบบว่าล้มแล้วลุกไวมาก จริงๆค่ะ เวลาเจอปัญหา เตยจะเป็นคนที่ลุกขึ้นมาไวมาก แต่เหนื่อยจริงค่ะ ชีวิตที่ผ่านมา เยอะเลย เดี๋ยววันนี้เตยจะมาบอกเคล็ดลับในการ ปลดล็อกนะคะ เป็นกุญแจดอกเดียวเลยที่แบบว่าปลดล็อก คุณจะได้เทคนิคไป ที่ไปดูแลเยียวยารักษาใจตัวเองนะคะ ในการเดินต่อไปในการใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ เตยไม่ทราบนะคะว่าใครมีปัญหาส่วนไหนเรื่องราวเป็นอย่างไร แล้วก็คนที่ถามเข้ามานะคะ แต่เตยจะพาไปดูแกนหลักๆ เบื้องต้นก่อนว่าแกนปัญหามันมีอะไรบ้างนะคะ เราจะได้รู้ว่าปัญหาแท้จริงแล้วเนี่ยมันมาจากไหนนะคะ มาดูคร่าวๆว่ามันเกิดจากอะไรบ้างนะคะ สำรวจต้นตอของปมกันนิดหนึ่ง อะไรที่ทำให้เรารู้สึกติดขัด ทำให้เรามีความกลัว ทำให้เรากดดันและมีความไม่มั่นใจในตนเองนะคะ ประสบการณ์อดีตทำให้เรามีความเชื่อแบบไหน ความเชื่อผิดๆยังมีอยู่ไหม อดีตเราเคยล้มเหลวมาแล้วหรือเปล่า เคยโดนตำหนิไหม เคยโดนเปรียบเทียบไหมในตอนเด็ก และมีเหตุการณ์ไหนที่ทำให้เรารู้สึก ไม่รู้สึกแบบไม่ค่อยดี รู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอ อย่างเช่น การที่เราถูกปฏิเสธ กลายให้เราเป็นคน คิดลบกับตัวเอง ฉันไม่เก่งพอ ฉันทำไม่ได้หรอก อะไรประมาณนี้ค่ะ มันเลยทำให้เราไม่กล้าที่จะตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ไม่รู้เป้าหมายตัวเอง แล้วก็อยู่แบบล่องลอยแบบนี้ค่ะ ชีวิตก็แบบเดิมๆ ไม่หลุดจากวงจรสักที เพราะว่าอะไรคะ สภาพสังคมที่เราอยู่ด้วย สภาพแวดล้อมสังคมเรา toxic ไหม มีพลังงานลบหรือเปล่า เตยจะบอกอะไรให้นะคะ สังคมมีความที่เกี่ยวข้องมากๆเลย สังคมนี่แหละค่ะ ให้เราจับสังเกตดีๆ แล้วลองดูว่าจุดที่เราอยู่ใช่เป้าหมายของเราไหม เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าเราอยู่กับอะไรที่ไม่ใช่ หรือรู้สึกว่าไม่สนุก ถ้าเราอยากจะเปลี่ยน พอรู้ตัวแล้วแนะนำให้หาอะไรใหม่ๆทำนะคะ เพื่อช่วยปรับตัวเอง ทีละนิด ทีละนิดก็ยังดีค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าจมอยู่ ตื่นเช้ามาเชื่อไหม ยิ่งถ้าเกิดเราตื่นเช้ามา เรานึกถึงเรื่องสิ่งที่ไม่ดีก่อน หรือนึกถึงเรื่องงานที่เราไม่ชอบ เราจะยิ่งจมอยู่กับสภาพนั้น เราจะออกจากจุดนั้นไม่ได้นะคะ เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราต้องเปลี่ยนบอกตัวเองแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเราตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเรานึกถึงงานที่เราทำ เป็นงานที่เราไม่ชอบ เราไม่อยากไปทำ เชื่อป่ะเราจะยังอยู่ตรงนั้น เราจะออกจากตรงนั้นไม่ได้ มันเหมือนกฎแรงดึงดูดอะ เพราะเราคิดภาพนั้นอยู่ซ้ำๆตอกย้ำ มันทำให้เราโฟกัส โฟกัส เสร็จปุ๊บอะมันก็จะขยายใหญ่ขึ้น เราก็จะอยู่จุดเดิม ออกมาจากจุดนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนวิธีคิด เดี๋ยวตอนท้ายเตยจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ใครฟังแล้วนำไปใช้และปลดล็อกได้เลยค่ะ ต้องลองดูนะคะ ในสิ่งที่เตยแนะนำ ก่อนที่จะไปตรงนั้นเนี่ย เตยจะพามารู้แกนการวิเคราะห์ก่อนว่า มันเกิดจากอะไรกันแน่ เราจะได้โฟกัสได้ถูกจุดนะคะ สามแกนนี้เป็นวิธีการวิเคราะห์สาเหตุ โดยให้เราอยู่ในพื้นฐานในสามแกนนี้ เราจะได้จับประเด็นถูกนะคะ เป็นไกด์นำทางไปสู่การแก้ไขปัญหา แล้วสุดท้ายเตยจะพาไปแก้ไขจุดสำคัญเพื่อปลดปล่อยตัวเรานะคะ แนะนำให้ฟังจนจบ โอเค เราไปด้วยกันนะ แกนที่หนึ่ง ปัญหาเกิดจากตัวเรานี่แหละ ตัวเรานี่แหละ ความเป็นเรา นิสัยเรา มันมีอะไรที่เป็นปัญหาไหม เช่นอารมณ์ ความรู้สึก ความวิตกกังวล อะไรแบบนี้ค่ะ ลองสังเกตดูดีๆว่า ปัญหาที่เราไม่ประสบความสำเร็จสักทีมันมาจากไหน แกนที่สองนะคะ บุคลิกภาพของเรามีผลไหมกับการทำงาน มีอะไรที่เราไม่พอใจในความเป็นเราไหม personality โอเคไหม เราไม่พอใจเราในจุดนี้หรือเปล่า ส่วนเรื่องที่สาม แกนที่สามนะคะ psychosocial problem ปัญหารอบตัวที่มีผลกระทบต่อจิตใจเรา มีไหมคะ เช่น ปัญหาทางด้าน family ครอบครัว ส่งผลกระทบกับเราไหม หรือ financial เรื่องการเงินมีส่วนเกี่ยวข้องไหม ทำให้เราไม่สนุกกับงาน หรือความรัก คู่สมรส เรามีปัญหาอยู่หรือเปล่า พอเรารู้แกนแล้วเนี่ย เราก็จะบำบัดเยียวยาได้นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นปัญหามาจากประสบการณ์ในอดีต ที่เราไม่เคยได้ปลดล็อกเขาสักที หรืออาจจะเกิดจากปมวัยเด็ก หรือเราที่เราถูกบูลลี่ หรือประสบการณ์อดีตที่เราเคยเจอแบบเคยล้มเหลวมา มันส่งผลให้เราอะค่ะ มันส่งผลให้เราเดินต่อไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรายังติดอยู่กับอดีต หรือไม่ได้ให้อภัยเหตุการณ์นั้นเราจึงไม่ได้หลุดพ้นสักทีนะคะ การละอายใจหรือการที่กล่าวโทษตัวเองอะค่ะ พอเรารู้แกนสามแกนนี้แล้ว ลองไปดูซิปัญหาของเราคืออะไรนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไร เดี๋ยวเตยจะแนะนำวิธีค่ะ เตยจะแนะนำไว้สองวิธีการแล้วกันนะคะ แต่ทุกปัญหานะคะ ทุกคนทุกปัญหามีทางออกนะ ให้เราอะวางใจแบบนี้ และทุกคนล้วนเป็นที่พึ่งของตนเอง เพราะฉะนั้นเราต้องปลดล็อกด้วยตนเองนะคะ ให้เราเข้าใจตรงนี้ก่อน และหลักการนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เตยจะบอกว่าให้ทุกคนยอมรับและเข้าใจในข้อแตกต่างของทุกสิ่ง บนโลกใบนี้ เราจะไม่คาดหวังกับอะไรและจากใครทั้งนั้น โอเคนะ ข้อที่หนึ่ง คือการไล่ล่าตามเงามืดของตัวเองค่ะ การโอบกอดตัวเองค่ะ ให้เข้าไปยอมรับก่อนนะคะ เงามืดคืออะไร The Shadow Self มันคือส่วนหนึ่งของจิตเรา มันคือส่วนหนึ่งของจิตเราที่เรามักปฏิเสธและหลีกเลี่ยงเขา แท้จริงเราควรจะยอมรับเขานะคะ ถ้าอยากจะเติบโตทางด้านจิตวิญญาณต้องเผชิญหน้าต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับและรักเขาให้ได้ค่ะ ถึงจะไปเข้าสู่ขั้นเยียวยา เตยขอยกตัวอย่างเงามืดให้ฟังนะคะ อย่างเช่น ความกลัว ความโกรธ การบงการ ความพยาบาท ความโลภ การเป็นคนตัดสิน หรือเป็นคนที่น้อยเนื้อต่ำใจ อ่อนแอ ขี้อิจฉา มีความละอาย ความรู้สึกผิดในใจแบบนี้ค่ะ คร่าวๆนะคะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ เรากับเขาคือคลังสมบัติที่เราแบบ แต่เรารับเขาไม่ได้อ่ะ อืม เวลาเราเผชิญหน้าทีไรอ่ะ เราเหมือนจะต่อรองกับสิ่งเหล่านี้ บางคนต้องเสียเงิน หมดไปกับเวลา หมดไปกับเงินเพื่อกดทับด้านมืดของตัวเองอะค่ะ จริงๆนะคะ แต่ถ้าเราเผชิญหน้ากับเขา มันคือประตูสู่สัจธรรมเลยนะคะ เราจะพบแสงสว่างจากด้านมืดนี่แหละ เดี๋ยววันนี้เตยจะพาทุกคนเริ่มเดินทางจากสมองไปสู่หัวใจ เข้าไปคุยกับหัวใจตัวเองนะคะ ให้สมองทำงานแบบ coherent ให้สอดคล้องกับหัวใจอะค่ะ แต่ก่อนจะไปเยียวยาให้เราเข้าไปยอมรับตัวเองในด้านมืดก่อนนะคะ โอบกอดเขาผ่านสมาธินะคะ ยอมรับข้อเสียของตัวเราเอง ให้อภัยเขาและเข้าใจ ให้อภัยและเข้าใจที่เราแสดงออกแบบนี้ ด้วยสติปัญญาที่เรามี เท่านี้และตัดสินใจแบบนี้ในณตอนนั้นอะไรแบบนี้ค่ะ ให้ยอมรับก่อน ทีนี้วิธีก็คือการทำผ่านการทำสมาธิ หาเวลาให้กับตัวเองอยู่ลำพังนะคะ ในพื้นที่ที่รู้สึกปลอดภัย แล้วหลับตาลงหายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ห้าครั้งนะคะ แล้วให้จินตนาการว่ามีประตูอยู่ตรงหน้าพอดีนะคะ ให้เราจินตนาการประตูได้เลยค่ะ ว่าเป็นแบบไหน แล้วเปิดประตูเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นให้จินตนาการให้ดีที่สุด ที่เราอยากพบเจอ อาจจะเป็นสวนดอกไม้ หรือบรรยากาศท้องฟ้าที่โปร่งโล่ง หรือมีสวน มีแม่น้ำลำธาร ให้จินตนาการแบบที่เราชอบนะคะ ใช้เวลาอยู่ตรงนั้นประมาณหนึ่งนาทีค่ะ สัมผัสกับบรรยากาศ หลังจากนั้นพอเราอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายแล้วนะคะ ให้ถามคำถามกับตัวเองค่ะ แล้วหลังจากถามให้ฟังเสียงภายในนะคะ เขาอาจจะตอบมาทางความรู้สึกค่ะ หรืออาจจะเป็นน้ำเสียงเบาๆที่เกิดขึ้นในหัวของเรา โดยใช้ชุดคำถามดังต่อไปนี้นะคะ ฉันกลัวอะไรมากที่สุด ฉันกลัวคนอื่นเจออะไรในตัวฉัน อะไรที่มาขวางทางฉันไม่ให้ฉันทำในสิ่งที่ฉันอยากทำ ชีวิตด้านไหนของฉันที่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ลองใช้ชุดคำถามแบบนี้กับตัวเองดูนะคะ เตยยกแค่ตัวอย่างมาแค่สี่คำถาม ลองนำไปปรับใช้ดูค่ะ เอาที่แบบเหมาะสมกับตัวเรา แล้วใช้สัญชาตญาณในการฟัง มาข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองคือการให้อภัยตัวเอง ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่จุดที่ดีขึ้น เราจำเป็นต้องให้อภัยตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ กับอดีตที่ผ่านมา กับความรู้สึกผิดต่างๆในใจ เราต้องปลดปล่อยตัวเองจากการเจ็บปวดทางอารมณ์ในอดีตให้ได้ก่อน เพราะถ้าเราไม่ปลดปล่อยชีวิตเรา ก็จะโดนฉุดรั้งอยู่แบบนี้นะคะ มันจะส่งผลต่อบุคลิกภาพของเราด้วยนะคะ ตัวตนที่แฝงออกมาจากตัวเราอะค่ะ เช่นการที่เราเป็นคนขี้โมโห เป็นคนเหวี่ยง วีนแบบนี้ค่ะ การที่ชีวิตคนเราไปไม่สุดสักที มันเกิดจากเรายังไม่ให้อภัยตัวเองนะคะ ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นต้องปลดปล่อยค่ะ ไม่งั้นมันจะแสดงออกแบบไร้สติและแบบอัตโนมัติด้วยนะคะ เขาจะแสดงออกผ่านทางความกลัว การให้อภัยตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ มันจะพาเรากลับไปสู่ตัวตนที่แท้จริง เป็นการค้นพบความสุข ที่ไม่มีอะไรฉุดรั้งเราเอาไว้อีกนะคะ วิธีการก็คือ ให้เราเขียนเรื่องราวสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาด เรื่องที่มันติดอยู่ในใจ มีไหมคะ ที่เราอยากจะปลดปล่อย และถ้านึกไม่ออก กลับไปทำสมาธิแล้วตั้งคำถาม เดี๋ยวเหตุการณ์ก็จะผุดขึ้นมาเองนะคะ ให้ระบุเรื่องราวตอนนั้น ความเชื่อในตอนนั้น ทำไมเราถึงทำแบบนั้น เรามีความเชื่ออะไรถึงได้ทำแบบนั้นลงไป ให้ระบุสาเหตุออกมาค่ะ ว่าเหตุผลที่แท้จริงคืออะไร ข้อจำกัดของเราตอนนั้นคืออะไร ทำไมเราถึงทำลงไป ทั้งๆที่มันไม่ได้เป็นผลดี ให้เราเขียนว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ เราได้บทเรียนอะไรเขียนออกมานะคะ แล้วก็ให้ขอบคุณค่ะ ให้เราสร้าง mindset ใหม่ ระบุเหตุผลว่า ณ ตอนนั้นเราทำสิ่งนั้น เพราะด้วยสติปัญญาความรู้ที่มีในตอนนั้น และมันเกิดจากอัตตา และความไม่ตระหนักรู้ของเรา พอเรารู้และเข้าใจแล้วให้เราเข้าไปให้อภัยตัวเอง ผ่านการทำสมาธินะคะ ให้เข้าไปโอบกอดให้อภัยตัวเอง จะกล่าวอะไรก็บอกกล่าวได้หมดเลยค่ะ ที่เป็นพลังงานบวก ให้ละทิ้งความเชื่อเดิม ความเชื่อที่ว่าเราไม่ดีพอ ให้ปลดปล่อยตัวเองนะคะ และให้สำนึกยอมรับผิดที่ผ่านมา ให้บอกกับตัวเอง ว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง วิธีนี้เป็นการรีวายหรือเป็นการโปรแกรมค่ะ ใส่สิ่งดีๆเข้าไป และละทิ้งปลดปล่อยสิ่งเดิมๆที่เป็นพลังงานลบออกไปค่ะ โอเคนะคะทุกคนพอได้ไหม และที่สำคัญนะคะ ให้กลับไปเยียวยาตัวเองในวัยเด็กด้วยนะคะ ผ่านสมาธิ เพื่อเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจนะคะ แต่วิธีการนี้เตยพูดไว้ในคลิปที่ถอดรหัสจิตใต้สำนึกปลดล็อกเรื่องการเงินเอาไว้แล้ว ลองไปฟังดูนะคะ ทีนี้นะคะทุกคนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เตยอยากจะบอกทุกคนว่าให้มีความสง่างามในตัวเสมอ จำคำเตยไว้นะคะ ให้มีความสง่างามเสมอ ให้ยืดอก ให้เผชิญหน้า และสง่างามเสมอ อันนี้เรื่องจริงนะคะ ลองปฏิบัติดู เวลาเดินนะคะ ก็ให้เดินแบบหลังตรง ไม่งอตัวนะคะ เวลานั่งเก้าอี้ก็นั่งหลังตรง แม้กระทั่งตอนนั่งทำสมาธินะคะ เตยแนะนำอยู่ในท่านั่งทำให้เรารับพลังงาน ดีกว่าสำหรับเตยนะ ถ้าถ้าอยู่ในท่านั่งอะค่ะ ในการทำสมาธิหลังตรงแบบนี้ค่ะ เราจะได้รับพลังงานมากกว่า หรือเราจะเริ่มต้นด้วยวิธีง่ายๆก็ได้นะคะ วิธีนี้ก็ได้ผลเหมือนกัน ให้พูดกับตัวเองในกระจก ตอนเช้าก่อนออกไปทำงาน ให้แบบ affirmation เข้าไป ว่าเราเป็นคนอย่างไร เราดีแบบไหน ให้คอนเฟิร์มยืนยันไปเลยค่ะ เราสวยไหม หน้าตาดีไหม เราเก่งแค่ไหน ให้พูดกับตัวเองไปเลยนะคะ มองตัวเองในกระจกค่ะ ช่วยได้ อันนี้ช่วยได้จริงๆ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับวันนี้เตยคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาติดตามและเข้ามารับฟังนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสงบในใจ และเชื่อมั่นในตนเอง จงมีความสง่างาม โอเค งั้นวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ